จ้าเอ สวัสดีทีมสวยสวดมนต์ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับอหมออู International Expert Speaker กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเรื่อง topic hot ที่ทุกคนอยากรู้ว่า ฟิลเลอร์ทำไมถึงไหลนะคะ สาเหตุหลักๆก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือคุณภาพฟิลเลอร์ที่ไม่ดีค่ะ ฟิลเลอร์ที่ไหลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สลายไปตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเช่นพวกซิลิโคนโพลีอะคริลาไมด์นะคะ ซึ่งพวกนี้จะไม่ผ่านอย.ค่ะ เมื่อตอนฉีดแรกๆมันก็จะดูดีนะคะ หลังๆมันก็จะห้อยย้อยลงมาเรื่อยๆ แล้วร่างกายก็จะมีอาการอักเสบค่ะ ประการที่ 2 ค่ะ แพทย์ที่ฉีดไม่มีความเชี่ยวชาญที่เพียงพอนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย anatomy หรือกายวิภาคของเราเนี่ยทั้งตำแหน่งหน้าผาก ขมับ แก้มใต้ตา ปากคาง ทุกตำแหน่ง layer เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งที่จะวางฟิลเลอร์ก็ต้องวางในชั้นที่เฉพาะของแต่ละตำแหน่ง ถ้าแพทย์ไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เกิดปัญหาแน่นอนค่ะ ถึงจะใช้ฟิลเลอร์ที่ดี แต่ถ้าวางผิดตำแหน่งก็เกิดเรื่องเช่นกันค่ะ ก็จะไหลห้อยแล้วก็ย้อยนะคะ อันดับที่ 3 ค่ะ ก็คือเข็มที่ใช้นะคะทั้งในเรื่องของ material ที่ใช้นะคะขนาดที่ใช้แล้วก็เทคนิคการสอดใส่เข็มเนี่ยถ้าไปทำลายชั้น anatomy หรือชั้น layer หรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างของกายวิภาคเสียไป แล้วก็ตัวฟิลเลอร์ก็ไหลออกมาได้นั่นเองนะคะ ทั้ง 3 ข้อนี้ลองเดาสิคะว่าข้อไหนสำคัญที่สุดแตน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 แน่นอนค่ะ ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือ ข้อ 2 ค่ะ เพราะว่าถ้าแพทย์นะคะ มีคุณภาพ มีจรรยาบรรณ มีจริยธรรมนะคะ ก็จะเลือกข้อที่ 1 คืออุปกรณ์ที่ดี ข้อที่ 2 ก็จะมีฝีมือที่ดีแล้วก็เทคนิคที่ดีค่ะ แล้วข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเลือกอุปกรณ์หรือ equipment ที่ดีนั่นเองค่ะ เรียกว่าเลือก 1 ได้ถึง 3 เลยนั่นเองนะคะ อาจารย์จะเปรียบเทียบง่ายๆค่ะ ก็เหมือนกับเชฟอะค่ะ ถ้าเชฟเนี่ยเราเลือกเชฟที่เก่งมีฝีมือแล้วก็มีจริยธรรมนะคะ เขาก็จะเลือกอุปกรณ์มาทำอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็ตัววัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็control เทคนิคทุกอย่างด้วยเทคนิคที่ดีที่สุดนะคะ ก็จะได้อาหารที่อร่อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเชฟคนละคนค่ะใช่ถึงจะใช้ไข่เหมือนกันกระทะเดียวกันน้ำมันเหมือนกันนะคะ เตาเดียวกันเนี่ยก็ยังทอดไข่ออกมาได้ไม่อร่อยเท่ากันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แพทย์ที่ทำเกี่ยวกับด้านการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ต้องไม่ใช่แค่มี certification เท่านั้นนะคะ เพราะบางคนมีแค่ใบค่ะ แต่ไม่มีฝีมือ เพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็น art นะคะ มันจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ค่ะ คือถ้ามีแต่ใบแต่ไม่มีศิลปะในการทำงานที่ออกมามันก็จะดูแข็งๆทื่อๆแล้วก็ไม่ละมุนนะคะ เราก็เลือกตามที่เราพอใจแล้วก็ happy ค่ะในฐานะคนไข้เลือก งานที่มีคุณภาพแล้วก็ออกมาเป็นศิลปะในแบบที่ตรงจริตกับเรานะคะ วิธีการเลือกง่ายๆอาจารย์ให้ดูเลยค่ะ ก็คือไปดูผลงาน เก่าๆของอาจารย์แต่ละท่านคุณหมอแต่ละท่านนะคะ ว่าสไตล์ถูกใจเราหรือเปล่า แล้วเทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ที่อาจารย์จะบอกค่ะ ก็คือดูหน้าของแพทย์คนที่ฉีดเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราชอบสไตล์ธรรมชาตินะคะ เราก็เลือกแพทย์ที่ฉีดที่หน้าสไตล์ธรรมชาติค่ะ ถ้าเราชอบแหลมๆเป็นก้อน เราก็เลือกแพทย์ที่ฉีดหน้าสไตล์แหลมๆเป็นก้อนนะคะ ซึ่งอันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนอะค่ะ นี่คือเป็น trick ในการเลือก ที่อาจารย์บอกอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะคะ มนุษย์ทุกคนอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีจิตใจที่ดีค่ะ เราก็จะทำสิ่งที่เราคิดว่าสวยที่ดีให้กับคนอื่นเช่นกัน ก็เหมือนกันค่ะสำหรับมนุษย์เราเราก็จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราใช่ไหมคะ ถ้าเราคิดว่าแบบนี้สวยเราก็จะทำแบบนั้นกับหน้าเรา เพราะฉะนั้นคุณหมอท่านที่ทำหน้าตัวเองเป็นแบบไหนอะค่ะ ก็แปลว่าท่านคิดว่าแบบนั้นอะมันสวย ถ้าท่านชอบแบบธรรมชาติยิ้มได้ยังหัวเราะได้แสดงสีหน้าได้ ท่านก็มองว่าแบบนั้นอะมันคือสวย ท่านเลยทำหน้าท่านแบบนั้น แต่ท่านไหนชอบแบบแข็งๆหน่อยเป็นก้อนๆหน่อยโอเคตึงๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะข้างแหลมๆหน่อยอะแล้วท่านมองว่าแบบนั้นมันสวยของท่าน ท่านก็จะทำแบบนั้นบนหน้าท่าน ซึ่งแบบที่บอกค่ะ ศิลปะความงามไม่มีถูกมีผิด เลือกที่เราชอบนะคะ แล้วก็ไปพบคุณหมอที่ตรงกับจริตของเราเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ที่อาจารย์ต้องรีบทำคลิปนี้นะคะทั้งที่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่เลยเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้โควิดค่ะ เขาเรียกอะไรนะ โปรโมชั่นมันเยอะ เมื่อลดคุณภาพราคาก็ลดตามกันไปI'm sorry ค่ะ เมื่อลดราคาคุณภาพมันก็ลดตามกันไปด้วยนะคะ เพราะว่าของถูกและดีไม่มีในโลกค่ะ ปัจจุบันเลยเกิดเหตุ เคสแก้ที่อาจารย์ต้องแก้ให้เยอะมากเลยนะคะ คือที่ไปทำแบบ คุณภาพต่ำหรือแพทย์ไม่มีความเชี่ยวชาญมันก็เกิดปัญหาค่ะ ก็กลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายค่ะ เงินก็เสียไปฟรีๆเลยกันหลายท่านนะคะ แทนที่จะโอเคทำราคาสูงหน่อยคุณภาพดีแพทย์มีความเชี่ยวชาญแล้วก็สวยยาวๆ กลายเป็นว่าเสียเงินฟรีไปเลยค่ะ ชีวิตติดลบเลยนะคะ เสียเงินฟรีเงินก็เสียหน้าก็เสียแย่กว่าเดิมก่อนทำอีก แถมจะต้องมาแก้อีกโอ้โห ชีวิตแย่เลยค่ะ อาจารย์ถึงบอกค่ะ ถ้าทำคุณภาพไม่ดีนะคะ อย่าทำเลยจะดีกว่าค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกับ คลิปความรู้กันอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ เราจะได้มาเมาท์มอยกันอีกบ่อยๆนะคะ See you ค่ะ ทีมสวยสมมติทุกท่าน